มี วางคนแต่ละพรรคไว้ยังไงบ้างก้าวไกลแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติ
เดี๋ยววันนี้ก็จะมีการพูดคุยกันในวิปด้วยนะครับที่ผ่านมาผมก็พูดคุยกันหลังไมค์อยู่แต่ว่าทางแต่ละพรรคก็ยังไม่ได้มีการ final สักเท่าไหร่นักนะครับวันนี้เนี่ยก็อาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับก็แต่ตอนนี้อย่างอย่างทางไทยสร้างไทยหรือว่าเป็นธรรมหรือว่าพรรคเล็กเนี่ยก็ได้ทราบหัวข้อกันแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมา จัดจัดวางางวันการอภิปรายเนี่ยให้ให้สอดคล้องกันทั้งพรรคร่วมฝ่ายค้านต่อไปของของประชาธิปัตย์ก็เข้าใจว่าก็อาจจะมีผู้อภิปรายหลายท่านนะครับก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็พูดคุยกันเพื่ออัปเดตกันอีกรอบนึงครับ
งบหกแปดนี้มันมันเพิ่งผ่านมาจากงบหกเจ็ดได้ได้ไม่นานมีบทเรียนอะไรที่จะอยากนำมาปรับในรอบนี้บ้างครับ
จริงๆมีความมีความแตกต่างนะครับงบหกเจ็ดเนี่ยก็ทางรัฐบาลเนี่ยก็ใช้ใช้ข้ออ้างนะซึ่งเอาจริงๆก็ ก็เข้าใจในระดับหนึ่งนะครับว่าเป็นงบประมาณที่อาจจะไม่ได้มีเวลาในการปรับเปลี่ยนจากร่างร่างร่างเดิมในสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์มากนักนะครับแต่ว่าครั้งนี้ในความแตกต่างที่ชัดเจนก็คือเป็นพรบงบประมาณฉบับแรกของรัฐบาลนี้ที่มีอำนาจเต็มในการจัดงบประมาณนะครับดังนั้นผมคิดว่า ในท่าทีในการในการวิเคราะห์ของเราแล้วก็ในการอภิปรายของเราเนี่ยความรับผิดชอบเต็มของร่างพรบฉบับนี้ก็คืออยู่ที่รัฐบาลชุดนี้อย่างแน่นอนนะครับ
อย่างร่างมันก็มีงบที่เอ่อไปปรากฏในเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็เรื่องซอฟต์พาวเวอร์เราจะต้องไปเจาะในเรื่องนี้ในการให้ประชาชนได้เห็น
ก็แน่นอนนะครับผมว่าจุดใหญ่สุดก็คงจะเป็นดิจิทัลวอลเล็ตนะที่ที่ครองสัดส่วนในงบประมาณค่อนข้างสูงนะครับซึ่งเมื่อวานก็อาจจะได้เห็นโพสต์ของพรรคก้าวไกลไปแล้วนะครับถึงธีมในการอภิปรายพรบงบของเราครั้งนี้นะครับ ในในที่เราบอกว่าเจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เนี่ยก็คือทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อให้โครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเกิดนะครับ สองส่วนใหญ่ๆนะครับคือหนึ่งคือเบ่งงบนะครับเบ่งงบให้เต็มที่ก็ต้องสังเกตว่าวงเงินงบประมาณปีนี้เนี่ยสูงกว่าปกตินะครับที่ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าต้องพยายามเบ่ง ให้ใกล้กับกรอบทางการคลังโดยรวมของประเทศเท่าที่ทำได้ให้มากที่สุดเพื่อให้โครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเกิดให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามนะครับคือนอกจากเบ่งแล้วเนี่ยพอเบ่งให้ตัวเองโตเนี่ยมันไปเบียดงบอื่นๆด้วยนะครับงบประมาณที่สำคัญกับการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนก็โดนเบียดบังไปด้วยงบประมาณของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตทั้งนั้นนี่จริงๆแล้วหลายๆโครงการงบประมาณเนี่ยถ้าเอาไปทำบางอย่างเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากกว่านี่ก็คงจะเป็น ธีมหลักที่ที่ทางพรรคก้าวไกลจะอภิปราย
นอกจากดิจิทัลวอลเล็ตมีงบไหนที่รู้สึกว่ามันผิดปกติอีกบ้างไหมครับ
เราเรามีหลายด้านมากนะครับเราเราก็แบ่งตาม ตามบิ๊กแบงที่ทางพรรคก้าวไกลเคยจัดงานแล้วก็นำเสนอไปนะก็อย่างเช่นด้านด้านเศรษฐกิจนะครับด้านคุณภาพชีวิตด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้านการปฏิรูปรัฐด้านประ ประชาธิปไตยเป็นต้นนะครับก็ ก็เราก็พยายามวิเคราะห์ให้ครบทุกด้านนะอาจจะอาจจะไม่ครบทุกกระทรวงนะแต่ว่าในในเชิงประเด็นเนี่ยเราพยายามอภิปรายรอบด้านนะก็ คงจะคงจะได้เห็นนะว่า สิ่งที่ถูกเบียดไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างงบประมาณส่วนไหนที่ขาดไปแล้วก็เราเราก็ยังจะคงเห็นการตั้งงบประมาณบางอย่างที่ซ้ำซ้อนแล้วอาจจะไม่เป็นประโยชน์แล้วก็อาจจะสามารถเอาไปทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้ได้ในอีกหลายๆจุดเหมือนกัน
มีการเตรียมแผนรับมือถ้ามีองครักษ์จากฝั่งรัฐบาลไหมครับว่าจะทำยังไงครับฝ่ายค้าน
ก็คงมอนิเตอร์เป็นปกตินะครับเพราะปกติก็สสพรรคก้าวไกลก็จะก็จะนั่งกันอยู่ในสภากันอยู่แล้วนะครับแต่คิดว่าผมคิดว่าคงไม่มีอะไรเราไม่ได้ไม่ได้ดุขนาดนั้นนะครับไม่ต้องกลัวมากครับ
feedback จากครั้งที่แล้วเหมือนก็มีสะท้อนมาว่าสสส่วนใหญ่เนี่ยอภิปรายหลายคนแล้วหลายคนเนี่ยเรื่องมันซ้ำกันตรงนี้จะแก้ปัญหายังไง
อืมจริงๆอันนี้หมายถึงพรบงบด้วยป่ะครับ
ถูกครับ
อืมจริงจริงๆแล้วเราเราก็พยายามที่จะที่จะแยกหมวดหมู่หัวข้อนะ ซึ่ง อาจจะมีอาจจะมีบางคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนื้อหามันไขว้กันบ้างนะครับแต่ อย่างรอบนี้รอบที่แล้วเองเนี่ยผมก็ได้ฟังกับทุกคนนะมันอาจจะมีบางจุดที่ซ้ำกันแต่ผมคิดว่าโดยประเด็นประเด็นโดยรวมเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันอยู่นะครับเหมือนถ้าเราพูดถึงงบ A เนี่ยคนที่พูดถึงงบโครงการ A อาจจะไม่ใช่คนเดียวก็ได้แต่พูดในแง่มุมที่แตกต่างกันนะครับเราก็เราก็จะมองกันแบบนั้นมากกว่า
จะมีคดีของพรรคก้าวไกลด้วยครับอันนี้พรรคก้าวไกลเตรียมมอนิเตอร์ยังไงบ้าง
ของพรุ่งนี้นะครับของพรุ่งนี้ก็ ทางสื่อมวลชนก็คงจับตาในในหลายคดีนะครับหนึ่งในนั้นก็คือคดีที่จะพิจารณาเกี่ยวกับคดีที่มีการยื่นร้องเพื่อยุบพรรคก้าวไกลโดยกกตนะครับ ทางฝั่งผมเองเนี่ยในฐานะสสเนี่ยแล้วก็ประธานวิปนะครับผมคิดว่าทางในสภาเองสสของพรรคก้าวไกลคงไม่มีอะไรนะครับก็คงจะโฟกัสกับพรบประชามติไปส่วนทางพรรคเองเนี่ยก็ก็มีทีมที่มอนิเตอร์จับตาอยู่แล้วก็แล้วก็รอดูอีกทีว่าทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะพิจารณาให้มีการเปิดไต่สวนหรือไม่ก็ก็คงไม่มีอะไรครับก็คงประชุมสภากันตามปกติ
แผนรองรับของพรรคก้าวไกลในวันพรุ่งนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อืมมันผมคิดว่ายังคงไม่ต้องรองรับอะไรนะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยยังไงก็ไม่ได้มีความคำวินิจฉัยอยู่แล้วว่ายุบไม่ยุบนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะทราบอาจจะได้ทราบว่าจะมีการเปิดไต่สวนหรือไม่นะครับก็หลังจากทราบแล้วก็ก็คงจะมีการเตรียมการโดยฝ่ายกฎหมายกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ป่านนี้จะเหลือ ใคร ใครก็